ใช่ใช่ต้องขอบคุณพี่น้ำใสจริงๆต้องขอบคุณพี่พี่น้ำใสนะคะ พี่ศรีพยามาแทนพี่น้ำใสนะคะเราต้องไปหาพี่น้ำใสค่ะ ลงหลุมแล้วกราบขอบพระคุณนะคะ ใช่ใช่ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆนะคะ อ๋ออ๋อใช่ใช่สนุปด็อกสนุปปี้ด็อกใช่ไหม เออนักร้องนักร้องสีผิว อ้าวผิดท่า <laughs> อ๋อโอเคโอเคนะ โอเคได้เลยได้เลยพี่ตุ๊กขอบคุณค่ะ โอเคนะพี่ตุ๊กบอกว่าใช่โอเคนะคะตามนั้นแหละค่ะพี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเองเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มาใหม่ใช่ใช่ พอใกล้ๆอย่างเหมือนเมื่อวานน่ะพอใกล้ๆแบบว่าใกล้จะลงแล้วเขาจะเริ่มพิมพ์คำไม่น่ารักคนนี้นะคะแต่รู้สึกว่านางจะนางไม่ได้ นางไม่ได้อยู่แถวยุโรปหรอกนางอยู่อยู่ในอยู่ในจีนในจีนนั่นแหละ เปียบอกว่าจะแวะไปหานะคะพี่ศรีพยาพี่ศรีพยาส่งไปบ้านพี่น้ำใสเลยจ้ะพี่ศรีพยาบอกว่าไม่ต้องมาหาผมนะคะไปหาพี่น้ำใสเลยครับผม โอ้เหลือสิบนาทีนะคะ ทุกคนโบกไม้โบกมือกันได้เลยนะคะ เดี๋ยว Laddawan ก็ เดี๋ยวต่ออีกสิบนาที อีกสิบนาทีก็จะลงแล้วครบสามชั่วโมงพอดี เปิดการแจ้งเตือนให้ทุกช่องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะพี่สีเอ่อพี่แอพี่แอนะพี่ตุ๊กบอกว่าเดี๋ยวพวกเราเข้าไปนะคะ พี่สีพยานะเออกี่โมงพี่พี่เดี๋ยวนะขอจดอีกแล้ว พี่พี่น้ำใสพี่น้ำใสขึ้นกี่โมงคะหรือว่ากำลังจะขึ้น มาอุปกรณ์ เอ่อน้องแอร์ใช่ไหมขอบคุณมากๆเลยน้องแอร์ไข่ไหมนะคะ พี่น้ำใสขึ้นกี่โมงคะพี่พี่ศรีพยา แจ้ง Laddawan บอก Laddawan ด้วย บอกรอบอกรอขอบคุณขอบคุณนะคะพี่น้ำใสขึ้นหรือยังครับใช่ไหมใช่ไหม เอเอโอ ใช่ค่ะพี่ศรีพระยารักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่ศรีพระยา bye bye พี่ศรีพระยานะคะ จบไม่ได้เรียกเลย เอเอโอ ขออนุญาต